ถ้าหากว่าคุณไม่อยากออกรถเงินสดค่ะที่นี่ฟรีดาวน์สำหรับการออกรถและที่สำคัญผ่อนยาวๆไปเลย 36 เดือน คุ้มค่ามากๆ ก็คือผ่อนสบายมาก ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยโอ้อยากจะเปลี่ยนรถคันใหม่ สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เป็นงาน grand opening อย่างเป็นทางการนะคะของ Suzuki นะคะร้าน BJL นะคะ Motorbike ซึ่งเป็นลูกค้า dealer ของเรามาเปิดแล้วสาขาใหญ่พร้อมให้บริการนะคะ มี Suzuki ทุกรุ่นนะคะ ถ้าหากว่ามีรุ่นในใจอย่างที่บอกว่ามีรุ่นในใจอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาสอบถามได้เลยนะ มีสีในใจเข้ามาสอบถามได้เลย ถ้าไม่มีโชว์ แต่ว่าเขามีของให้คุณแน่นอน แล้วก็พร้อมกับบริการนะคะให้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซ่อมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรต่างๆ มาที่นี่จบครบที่เดียวเลยอะไหล่มีครบทุกชิ้นค่ะ